เตือนว่ามีภัย มิจฉาชีพกำลังแอบอ้างโครงการ คนละครึ่ง พลัส เพื่อหลอกลวงประชาชน แต่เหตุผลที่ทำให้เกิดปัญหานี้มีอะไรบ้าง มาดูกันว่ามีเหตุผลอะไรที่ทำให้มิจฉาชีพต้องการแอบอ้างโครงการของรัฐบาลเพื่อหลอกลวงประชาชน และวิธีการที่จะป้องกันได้อย่างไร มิจฉาชีพแอบอ้างโครงการรัฐเพื่อหลอกลวงประชาชน มิจฉาชีพในช่วงนี้ได้ใช้ชื่อ โครงการรัฐ เพื่อหลอกลวงประชาชน โดยส่งลิงก์ปลอมให้กดลงทะเบียน หรือแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่โทรขอข้อมูลส่วนตัว ซึ่งเป็นวิธีที่เข้าใจง่ายว่าทำไมมันจึงเป็นปัญหาและเป็นเหตุผลที่ต้องระวัง แต่ที่น่าสนใจคือมีข้อมูลว่ามิจฉาชีพกำลังเพิ่มเติมวิธีการใหม่ๆ เพื่อหลอกลวงประชาชน ทำให้เราเสี่ยงตกเป็นเหยื่อของพวกเขาได้ง่ายขึ้น ดังนั้นการเตือนว่ามีภัย และให้คำแนะนำเพื่อป้องกันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก วิธีการป้องกันและคำแนะนำ อย่ากดลิงก์จาก SMS หรือข้อความแปลกปลอม หากได้รับลิงก์ที่ไม่คาดคิด หรือไม่เคยเจอมาก่อนอย่ากดเข้าไปลิงก์เหล่านี้อาจเป็นเครื่องมือในการโจมตีหรือเป็นการหลอกลวง ตรวจสอบเพจหรือบัญชีโซเชียลก่อนที่จะติดตามหรือแชร์ข้อมูลจากเพจหรือบัญชีโซเชียลใดๆให้ตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีเครื่องหมายยืนยันเครื่องหมายถูกตัวหนา Verify และมีผู้ติดตามจริง ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงในการตกเป็นเหยื่อของเพจหรือบัญชีปลอม การลงทะเบียนที่ถูกต้อง การลงทะเบียนสำหรับโครงการของรัฐบาล จะเฉพาะทางเพียงแค่แอป เป๋าตัง และถุงเงิน เท่านั้นอย่าให้ข้อมูลส่วนตัวหรือกดลงทะเบียนในแอปอื่น ๆ ที่ไม่เป็นทางการ อย่าให้ข้อมูลส่วนตัวกับใครก็ตาม ห้ามบอกเลขบัตรประชาชน วันเกิดPIN OTP หรือข้อมูลบัญชี ธนาคารกับใครก็ตามข้อมูลส่วนตัวเหล่านี้เป็นข้อมูลสำคัญที่มิจฉาชีพอาจใช้เพื่อหลอกลวง หรือทำการขโมยข้อมูล อย่าเชื่อสายโทรศัพท์ที่อ้างเป็นเจ้าหน้าที่ หน่วยงานรัฐบาลและธนาคารไม่มีนโยบายที่จะโทรขอ OTP หรือให้โอนเงินหากได้รับการโทรมาขอข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลบัญชีอย่าเชื่อ และให้ข้อมูลไปโดยง่าย ๆ ตรวจสอบข้อมูลทุกครั้ง หากมีความสงสัย หรือไม่แน่ใจว่าข้อมูลที่ได้รับเป็นจริงหรือปลอมตรวจสอบได้จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงหรือสอบถาม เพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลเป็นจริง อย่าแชร์ข่าวลือหรือโพสต์ที่ไม่น่าเชื่อถือ การแชร์ข่าวลือหรือข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือจะทำให้คนอื่นๆ ตกเป็นเหยื่อและเสี่ยงในการเผชิญกับภัยร้ายอย่าให้เกิดการเผชิญภัยร้ายเพิ่มเติมให้กับผู้อื่น และวิธีการป้องกันเหล่านี้จะช่วยได้อย่างไร การเตือนว่ามีภัย และให้คำแนะนำเหล่านี้ จะช่วยให้ประชาชนเข้าใจว่ามีภัยอยู่รอบๆที่อาจทำให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ง่าย จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องระวังและป้องกันการเตือนว่ามีภัย และให้คำแนะนำเหล่านี้ จึงเป็นเครื่องมือที่ช่วยป้องกันและเตือนภัย ให้กับประชาชนในการใช้งานทางอินเทอร์เน็ต และโทรศัพท์มือถือ แต่นี่เป็นเพียงคำแนะนำเพื่อป้องกันเท่านั้น การป้องกันเหล่านี้อาจไม่สามารถป้องกันได้ทุกอย่าง จึงต้องมีการระวังตลอดเวลาและตรวจสอบข้อมูลให้แน่ใจว่าเป็นจริงก่อนการใช้งานการเตือนว่ามีภัย และป้องกันเหล่านี้ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการป้องกันการหลอกลวง และการขโมยข้อมูลในสมัยใหม่นี้ คำถามสำหรับคุณ คุณเคยได้รับการโทรหรือข้อความที่แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่มาขอข้อมูลส่วนตัวหรือไม่ คุณจะทำอย่างไรในกรณีนั้น คุณคิดว่าการป้องกันเหล่านี้จะมีประสิทธิภาพแค่ไหนในการป้องกันการหลอกลวงในสมัยใหม่นี้ คุณมีวิธีการป้องกันอื่นๆ ที่คิดว่าจะมีประสิทธิภาพไหม มาถามและแบ่งปัน เพื่อให้เพื่อนๆทราบกันเพิ่มเติมดีกว่า อย่าลืมระวังและป้องกันเสมอๆครับค่ะ